PSRU Open House Unlock your Future ปลดล็อกความคิดเดิมแล้วก้าวมาตามฝันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ณ หอประชุมศรีวชิรโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนทะเลแก้ว สมัครเป็นนักศึกษาใหม่ เลือกคณะที่ใช่ตรงใจที่ชอบ บูธกิจกรรมจาก แปด คณะ ดนตรีสุดมันจากรุ่นพี่สุดเจ๋ง ศิษย์เก่าเล่าประสบการณ์ อิ่มอร่อย PSRU Unlock Market ภาพถ่ายโดนใจคลิกไลค์ใช่เลย ชวนน้อง ๆ มาออกสเต็ป Random Dance พบกับการประกวดสุดปังนักเรียนมัธยมปลาย PSRU Boys and Girl PSRU Talk PSRU Cover Dance พร้อมชมและเชียร์ PSRU Brand Ambassador สองพันยี่สิบสี่
Unlock your future ที่นี่ ความฝันไม่มีที่สิ้นสุด พร้อมจะปลดล็อกทุกจุดจุดในใจเธอ
อย่างที่บอกไงว่าเราต้องเจอกัน PSRU Open House ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้แล้วเจอกัน
Unlock your future.